สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำการแพ็คส่งนะคะ น้ำหมักมูลสุกรของเรานะคะ 3ขวด 100 บาทนะคะ แต่ถ้าเราส่งก็จะมีค่าส่ง กล่องละ 100 บาทนะคะ สูงสุด 12 ขวดนะคะ เทียบกับราคาปุ๋ยปัจจุบันถือว่าถูกมากนะคะ อินทรีย์อันนี้น้ำหมักแบบสุกรแบบเข้มข้นเลยนะคะ ก็คือใช้ได้นะคะ ติดตามดูรีวิวที่ลูกค้าซื้อไปทางเพจได้นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักเข้ามาซื้อได้นะคะ จะมีรอบส่งวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะคะ เคอรี่เขาจะมารับนะคะ แต่บางที โรงงานขวดหรือว่าจะเป็น กล่องกระดาษอย่างเงี้ยอาจจะขาดอย่างนี้เราอาจจะเลื่อนไปวันสองวันนะคะ ลูกค้า ช่วงนี้ปลูกมันสำปะหลังกันนะคะ สามารถเอาไปแช่ท่อนพันธุ์ได้นะคะ ก็น้ำ200 ลิตรนะคะ เทไป5ขวด ปริมาณอันนี้คือไม่แน่นอนนะคะ ถ้าเราคิดว่าเราเข้มเราก็ลดลง ถ้ามันจืดเราก็ใส่เพิ่มเติมนะคะ การแช่ท่อนมันนะคะ จะทำให้ใบเขียวแล้วก็แตกยอดดีนะคะ ถ้าเราใช้แช่ท่อนพันธุ์นะคะ เนี่ยค่ะ คุ้มค่าแน่นอนนะคะ ประหยัดนะคะ ประหยัดค่าปุ๋ยนะคะ ช่วงนี้ค่าปุ๋ยแพงมากเลยค่ะ แล้วก็ ใช้ฉีดทางใบแทนทดแทนได้นะคะ วันนี้แพ็คนะคะ พรุ่งนี้รอบส่งค่ะ